ครับผมไมค์ครับวันนี้ครับผมจะทำการดูคลิปแบบว่าเป็นแบบมิติมิติกันแล้วนะครับโอเควันนี้นะครับผมก็จะมาดูคลิปMetro Fear 2นะครับหรือ Metro Fear นะครับคือนะ Metro แบบเป็นแบบว่าสถานีอะไรแบบนี้สถานีรถแบบนี้นะครับ ก็คือแบบนี้แหละ อันนี้ fear มันก็แปลว่ากลัวแหละครับแบบนี้กลัว โอเคจากนั้นก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยครับ โอเค เหมือนว่าตรงนี้แถวนี้น่าจะไม่ได้มีอะไรนะครับทุกอย่างดูปกติดีนะครับแต่ดูแปลกๆที่ว่านะ กระดาษเอกสารจดหมายมันปลิวมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ โอเค เหมือนว่าทุกอย่างปกติดีนะครับโอ้โหรถไฟไม่รอขึ้นรถไฟไม่ทันไม่เป็นไรรอคันอื่นก็ได้โอ้โหอันนี้ก็มีบุคคลผู้คนอยู่ครับ เหมือนว่า น่าจะดูอะไรแปลกๆไปหน่อยครับเนี่ย ว่ามันดูแบบว่าดูสกปรกไปว่ามันดูสยองไปหน่อยนะไม่ได้สยองมากนะดูแค่สภาพนั้นเนี่ย มันเป็นสถานีรถไฟแบบว่าสถานีรถไฟเก่าๆนะเนี่ยอะไรเนี่ยเสียงอะไรว่าอะไรถล่มโอ้โหแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวรุนแรง เฮ้ยรถไฟอะไรวะเนี่ย เฮ้ยรถไฟอะไรโอ้โหคนน่ากลัวรถไฟสยองอย่าบอกนะว่ามันจะมีอะไรโผล่มาไหม โอ้โห มันจะเกิดอะไรขึ้นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหสัตว์ประหลาด อยู่สัตว์ประหลาดมาเฉยเลยนี่มันรถไฟรับสัตว์ประหลาดนี่นะผู้โดยสารเป็นสัตว์ประหลาดแล้วเนี่ย โอ้โห มันเริ่มจะแดกผู้คนแล้วเนี่ย จะตายไหมเนี่ยจะตายไหม โดนแดกอีกแล้วรีบขึ้นเลยโอ้โหคนขับก็โดนแดกโอ้โหเลือดกระเด็นมาโดนหน้าเลย โอ้โหคือว่านะเราเป็นพระเอกนะเนี่ยแบบเนี้ย โอ้โหมันโผล่มาแล้วโอ้ยหนูกระโดดข้าม อะไรเนี่ยโอ้โห อันนี้ก็กระโดดมาอีก มันเป็นกับดักชัดๆเลยครับเพื่อนๆนี่มาสถานีรถไฟอะไรเนี่ย ดูไม่มีความปลอดภัยเอาซะเลยเนาะมีแต่สิ่งที่น่ากลัวสิ่งที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมนั่นเนี่ย อะไรเนี่ยมันใครพูดอะไรเฮ้ยนี่มันใครยิงวะ อ๋ออะไรเอ้ยอะไรเนี่ยนี่มันทหารมาช่วยนี่นะเฮ้ยนี่มันหนอนเลือดนี่นะ Bloodworm นี่มันไปเป็น giant bloodworm ไปแล้วมั้งเนี่ย ทุกคนคงรู้นะครับว่า bloodworm มันมีในชีวิตจริงนะครับบนโลกใบนี้ครับ ก็คือว่าเป็นหนอนเลือดนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยแมงมุมทารันทูล่ายักษ์ สถานีรถไฟนี้มันดูน่ากลัวกันไปนะมั้งเนี่ยผมคิดว่านะมันน่าจะเป็น กับดักมั้งเฮ้ยอะไรเนี่ยเงือกเอเลี่ยนแต่มามันดูไม่น่าอันตรายนะเนี่ยแต่ว่ามันทำให้เราเคลื่อนไงแล้วแบบเนี้ย เฮ้ยตกใจ โอเค โอ้โห เหมือนว่านะสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้ที่ว่ามันดูเหมือนกบแล้วเราที่ว่า มันมีลำตัวเหมือนกบอะแต่ว่าฟันมันแหลมนะก็คือนะมันดูน่ารักหน่อยนะมันก็พอดูน่ารักนะครับเพื่อน ถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ย เริ่มน่ากลัวแล้วแหละนี่มันอะไรวะ มุ้งเหล็กของเฟรดดี้ครูเกอร์เหรอเนี่ยไม่ใช่พูดเล่น น่าจะเป็นอะไรสักอย่างนึงแหละ เฮ้ยนี่มัน อะไรเนี่ยเฮ้ยซอมบี้ เฮ้ยซอมบี้เพียบเลยเนี่ยนี่มัน อะไรนะเนี่ยผู้โดยสารเป็นซอมบี้เหรอเนี่ย โอเคอันนี้มันพอมีแสงแดดนะพอทำให้เรานั้นกลัวน้อยลงได้นะ โอ้โหชนซอมบี้ ซอมบี้นี่ เอ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยกูไปด้วยกูอยากไปเป็นเพื่อน เดี๋ยวจะไปยังเจ้ายังไงดีไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดเราชื่อซอมบี้นั้นเนี่ย ชิบหายโอเค โอ้โห หักสองท่อน โอเคตายทันทีโชคดีไปเกือบไม่รอด โอเค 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 โอเคจบเลยครับสำหรับใครชอบไลค์แชร์ subscribe ช่อง My Channel หลานจีนด้วยครับแต่ว่ายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับก็คือว่ามันจะมีแบบว่าเป็นภาคต่อนะครับโอเคเดี๋ยวไปรับชมกันใหม่นะครับโอเคมาภาคต่อกันนะครับโอเค
Строительстве новой ветки метро
อันนี้ก็มันก็จะเป็นภาคแบบว่าถัดไปนะครับนี่ครับ ดูดิ
Страшная зараза была выпущена из тысячелетнего заточения, и метро мгновение превратилось в очаг экологической катастрофы.
นี่แหละ เอาละอะไรเนี่ยเครื่องนี้มันก็ดูแบบว่าน่า รักมากเลยนะครับเครื่องสีเหลืองนะครับ
Все, кто не успел выбраться на поверхность, превратились в мутантов. Правительство приняло решение запечатать все входы и выходы метро и отправить специальный поезд с контейнером нанитов, нанороботов, способных уничтожить всех монстров.
มันดูเหมือนของเล่นนะน่า รักมากเลยนะครับ ดูดิ
Но этот поезд бесследно исчез. Наша цель
อะไรเนี่ยโอ้
– найти контейнер и активировать наниты.
ไม่รู้ว่ามันจะพาเราไปไหนอ้าว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ทางลงโคตรแปลกเลย โอ้โหของกิ้งลงมา นี่เราอยู่บนรถหรือว่าอยู่บน รถ อยู่บนพื้นกันเนี่ย หรือว่าเราเดินหรือเปล่าไม่ใช่ดีอะไรมันจะเดินบนทางรถไฟแบบนี้เดี๋ยวรถไฟก็ชน โอ้โหเอ้ยหยุดโอเค stop โอเคไปต่อได้ เอาละ โอ้โหอะไรเนี่ยโคตรน่ากลัว น่ากลัวมากเลยนั่นเนี่ยอันเนี้ยกับดักอันเนี้ย ทั้งใหญ่ทั้งน่ากลัวอีก โอ้โหอะไรเนี่ยถล่มถล่มแผ่นดินไหว เหมือนว่ามันแถวนี้มันจะมีน้ำนั่นเนี่ยได้ยินเสียงน้ำอยู่เนี่ยน้ำไหลอยู่ โอเค แล้วเนี่ยตะขาบตะขาบยักษ์ตะขาบยักษ์ ผมตะขาบยักษ์โคตรน่ากลัว นี่มันอะไรรังซอมบี้เหรอ รังซอมบี้อะไรที่ไหนรัง อะไรเนี่ยมาอยู่ในน้ำ โอเคนี่มันรังผึ้งซอมบี้เหรอเนี่ยผมว่าใช่นะ เฮ้ยมันน่ากลัวอะไรเอ้ยเอ้ยแมลงสาบยักษ์นี่มันอะไรเนี่ยเลือดเอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนอะไรจะอยู่ที่นี่ผมไม่รู้นะว่าเมือกอะไรไม่รู้เมือกขนาดยักษ์ เมือกเขียว น้ำมูกยักษ์หรือเปล่า เออมันผมว่าอาจผมจินตนาการว่ามันคือน้ำมูกยักษ์นะ เฮ้ยอะไรเนี่ยนี่มันอะไรก็ไม่รู้ เอ้ยมันอะไรเนี่ยสลามเหรอ จะว่าไปมันก็ดูน่ารักนะแบบเนี้ย อะไรเนี่ยซอมบี้ โอ้โหอะไรเนี่ยหืมตกลงมาซุ่มซ่ามจริงๆเล่นเองเล่นเองโดนเองเนาะก็ตายเองเนาะเราไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยน้ำมูกใครวะน้ำมูกปีศาจเหรอเนี่ยเฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย bloodworm หนอนเลือดหนอนโลหิต โอ้โหโคตรน่ากลัวใหญ่เลยเนี่ย หนอนยักษ์ไส้เดือนหนอนผสมกับไส้เดือนมั้งเนี่ยแบบเนี้ย อะไรเนี่ยอือหือศพถูกห้อยศพ นี่มันรถไฟอะไรในนี้มันมีอะไร โอ้โหเร็วกว่าเราอีก ใครเป็นคนขับวะเนี่ยขับได้เร็วอะไรขนาดนี้เฮ้ยนี่มันมือใครวะ มือเฟรดดี้ครูเกอร์ไหมไม่ใช่เฟรดดี้ครูเกอร์ไม่ได้มือยาวขนาดนี้ โอเคอ๋อหรือว่าน่าจะเป็นมือของ monster ที่ว่าเจอในภาคแรกมั้งเนี่ยที่ว่ามันเขมือบคนแบบนี้มั้งผมว่าใช่เลยจำไม่ผิด โอเคจะเจอกับอะไรอีกไหม อะไรเนี่ย เอ้ยซอมบี้ ซอมบี้โผล่มาอะไรเนี่ย ใยแมงมุมเฮ้ยไอเนี่ยทารันทูล่าแมงมุมทารันทูล่าอีกแล้ว เออ ทารันทูล่ามาทารันทูล่า มันจะหมดตอนไหนวะ เหมือนว่านะ หรือว่าเรากำลังเหมือนว่ากำลังจะลงจากรถนั่นเนี่ยดูดิ หรือว่าเราขับรถขึ้นมาหรือเปล่าดูดิ อ๋อ นี่ไง ขับรถแบบนี้ไง โอ้โหต้องถอยหลังกลับไม่งั้นตายซวยเลยเฮ้ยนี่มันซอมบี้นี่นา ซอมบี้ชัดๆเลยดูดิ โอเค โอเค ปาวูชี857โอเคอันนี้ก็คืออาวุธที่ว่ามันสามารถกำจัดซอมบี้ได้อย่างรวดเร็วนะครับเวลาซอมบี้ตัวไหนโดนอันนี้ก็ตายเลยนะครับโอเคมันก็จะไปกำจัดทุกอย่างครับ
Миссия выполнена.
เพื่อ
Наниты вскоре уничтожат всю нечисть в метро,
ให้มันจบลงนะ ครับเพื่อให้ สถานีนี้
и напуганные жители города смогут вернуться к привычной.
กลายเป็นสถานีที่ว่าดูปกตินะครับ ไม่มีสิ่งที่ไร้ความกังวลนะครับโอเค
Беда пришла.
โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับชอบไลค์แชร์ subscribe ช่อง Royaekmai channel หลานดีนะครับ ผมบอกเลยครับว่าคลิปนี้ถ้าเกิดมีในชีวิตจริงเนี่ยผมไม่กล้าไปที่สถานีรถไฟนั้นเลยนะครับ เพราะว่ามันเสี่ยงสุดๆนะ แต่มันก็ไม่มีจริงนะครับเพื่อนๆ มันเป็นแค่เรื่องสมมุตินะครับ เป็นการแค่การคิดกินจินตนาการของผู้คนนะครับ ของผู้สร้างครับ อันนี้เป็นการสร้างขึ้นเองนะครับ เป็นแค่แอนิเมชันอะไรแบบนี้นะครับ แบบนี้ เป็นคลิปเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆ ไม่มีจริงหรอกครับ โอเคงั้นขอแค่นี้ด้วยครับซีเซียไทยก็อยู่ทุกคนด้วยนะครับ ใจเจียน สวัสดีครับ